สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ ผมก็จะเอารถ D-Max ตอนเดียวมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ISUZU D-MAX นะครับ ตัว 1.9B ปี 2016 นะครับ ราคาเบาๆนะครับ 439,000 บาทนะลูกค้า นี่ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะใหม่ๆแบบนี้เลย นะครับ รถเราคัดเกรด A ให้ลูกค้าทุกคันนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถมีการเก็บสีมีการอะไรนี่มาไหม เราจะต้องบอกก่อนว่ารถเราอ่ะมันมีการเก็บแน่นอน เพราะว่ามีรอยหินกระเด็นรอย ถลอกนะครับนิดหน่อยแต่ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะอย่างกระจังหน้าพวกเนี้ยเราก็ต้องเก็บสีให้ลูกค้านิดหน่อยใช่ไหมครับ บางทีมันเป็นรอยหินพอมันเป็นรอยหินลูกค้าก็ไม่อยากได้นะครับ ว่ามันเป็นรอยนะครับ เราก็ต้องไปเก็บแต่ลูกค้าก็ชอบมาถามว่าเอ้าทำไมทำสีมาเก็บสีมา ใช่ครับมันต้องเก็บไม่เก็บลูกค้าเอาแบบไม่เก็บไหมถ้าไม่เก็บแล้วผมจัดแบบไม่เก็บให้ ก็จะเป็นรอยที่เจ้าของเก่าเขาโดนหินมานะพวกเนี้ยอาจจะเป็นรอยหินรอยขูดนิดหน่อย แต่ไม่มีแบบชนหน้ายุบเปลี่ยนโครงเปลี่ยนคานหน้ามาไม่มีแน่นอนนะลูกค้า นะครับ เราจะต้องบอกลูกค้าแบบนี้ไว้ก่อนนะเพราะเราขายรถเกรด A อยู่แล้วนะครับรถเราเขาจะการันตีมาอยู่แล้วนะว่าไม่โดนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอยู่แล้วนะหรือลูกค้าพาช่างมาดูก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าการเก็บสีมันต้องมีเก็บบ้างอยู่แล้วนะครับเพราะรถมือสองเราจะเก็บเพื่อความสวยงามไม่ได้เก็บเพราะว่าซ่อมมันเพราะมันพังนะครับ ถ้าเราไม่เก็บเลยลูกค้าก็บอกโอ้คันนี้ไม่สวยนะครับ ไม่เก็บรอยไม่ทำอะไรให้เลยนะ แบบนี้นะ นะก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็น 1.9B นะครับปี 2016 นะครับ ราคาเบาๆ 439,000 นะครับเนี่ยแม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้นะ เราจะใส่แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ แถมตู้ทึบเนี่ยของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของมือสองมานะครับ เป็นของใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว B จะเป็นกระจกมือหมุนบอกก่อนนะครับ ตัว B ถ้าเป็นตัว S เป็นกระจกไฟฟ้า นะครับ นี่ให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์ 140,000นะครับ ไมล์มาเท่าไหนขายเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้กอนะครับ ไมล์แสนก็แสนกว่านะครับ ไมล์หลักหมื่นก็หลักหมื่นนะลูกค้า เรามาดูสภาพรถดีกว่านะครับ บางทีมันไม่จำเป็นต้องเสมอไปนะครับ ว่าไมล์น้อยและสภาพรถมันจะดีกว่าจะสวยกว่านะครับ ไมล์น้อยบางทีเจ้าของเก่าไม่ดูแลรักษาเครื่องเลย ไม่ดูแลเลยก็ไม่โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไมล์มันเยอะแต่การดูแล service รักษาดีอยู่แล้ว ยังไงรถมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับลูกค้า เพราะผมเคยเจอบ่อยครับ ไมล์น้อย นะครับ เข้ามาโหมีเสียงเครื่องมีดังนะครับ เราก็ไม่เอานะ พอเราไปเจอไมล์เยอะไมล์เยอะเอาโหเครื่องเงียบกริบเลย สภาพสวยนะครับ แล้วบางทีการันตีไม่ได้นะครับ เรื่องไมล์น้อยนะว่ามันจะสภาพดีกว่านะ นะครับก็ท่านใดนะครับที่สนใจนะ อยากออกรถตอนเดียวตู้ทึบนะทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ 1.9B ปี 2016 ราคา 439,000 บาท แถมทุกอย่างนะครับ แถมตู้ใหม่ แม็กใหม่ ยางใหม่ เสริมแหนบให้อีกด้วยอะนะครับ โอเคนะ ใครสนใจอย่าลืมทักมานะครับ เบอร์ผมนะ 0895154102 นะครับ เอาไปค้นหา ID Line ได้เลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ